อ่ะสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็จะพาทุกคน ไปทำงานแล้วนะครับจะขอลาทุกคนไปทำงานแล้วนะครับผมตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วนะครับทุกคน อิ่มแล้วเนาะเต็มอิ่มเลยนะครับ ถ่ายทำความสวยงามของทะเลไทย หาดน้ำรินให้เพื่อนๆเราได้ดูความสวยงามตอนเช้าๆนะครับ เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับทุกคนเช้าวันอังคารเนาะวันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับ ไปครับไป ไปทำงานนะครับผม อานนท์ลุ่มโขงก็ทำงานกลางวันครับทุกคน ทำงานกลางวันเนาะอาทิตย์นี้ครับผม ทำงานกลางวันอาทิตย์นี้ครับผมมีเวลาก็จะหาโอกาสมาถ่ายทำความสวยงาม ให้เพื่อนๆเราได้ดูกันเนาะ ตอนเช้าๆครับทุกคน บรรยากาศดีมากนะครับตอนเช้าๆเนี่ยนะครับบรรยากาศดีมาก นะครับ มีร่มสน ให้เพื่อนๆเราได้นั่งชิวๆนะครับเวลามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับที่หาดน้ำรินเนาะครับเนาะ ไปครับทุกคนไปทำงานกันได้แล้วครับ ครับทุกคนอานนท์ผมก็ต้องไปทำงานแล้วครับทุกคน เจอกันที่หน้างานนะครับเจอกันที่หน้างานครับผม เวลานี้ก็ต้องเดินทางนะครับเนาะต้องขับรถแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ที่มา ชมคลิปอานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับทุกคน นะครับ มีโอกาส ก็จะมา ถ่ายทำวิดีโอให้ทุกๆคนได้ดูอีกนะครับเนาะ มีโอกาสก่อนครับผมจะ ขับรถมาถ่ายทำให้ ทุกๆคนได้ดูกันนะครับเนาะ ช่วงที่ทะเล ขึ้นสูงๆนี่ครับทุกคนมันสวยงามมากเลยนะมันสวยงามมากเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่กับคนชอบอะเนาะ อยู่กับคนชอบหรือไม่ชอบนะครับเนาะ ความสวยงามเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็อยู่ที่ใจเรานะครับทุกคนใจเราปรุงแต่งนะใจเราปรุงแต่งปรุงแต่งไปเถอะครับทุกคนถ้าปรุงแต่งแล้วทำให้จิตใจเราสบายทำให้จิตใจเรามีความสุขเนาะ ความสุขมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อจิตใจเรารู้จักคิดรู้จักทำ รู้จักปฏิบัติตนรู้จักดูแลร่างกายตัวเอง ในช่วงที่เรายัง มีชีวิตอยู่นะครับทุกคนเนาะ โอเคครับเดินทางก่อนครับผม สวัสดีครับไปเจอกันหน้างานครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับมาถึง โรงงานแล้วนะครับมาถึงโรงงานแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับ สวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม ทักทายตอนเช้าๆนะครับหลังจากเราไปถ่ายทำ คลิป ที่ หาดน้ำรินนะครับทุกคนที่หาดน้ำริน เราก็ได้มาถึงโรงงานแล้วนะครับผมตอนนี้ นะครับ ทักทายเพื่อนๆทุกๆที่นะครับผม ทุกๆที่ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็น ในประเทศและต่างประเทศนะครับทุกคน อนุนน้ำโขงก็ทำงานครับทุกคนหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ ทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดก็อาจจะมีวันอาทิตย์สักวันหนึ่งต่อสองเดือนเดือนหนึ่งสักสองวันเนาะครับสองวัน ก็จะประมาณนี้เนาะครับ หมุนเวียนเปลี่ยนไป ตาม การใช้ชีวิตเราทุกๆคนเนาะครับเนาะทุกๆคนผมว่า คงเป็นเหมือนกันนะครับเพราะว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันจำเป็นต้องมีเงินเนาะมันจำเป็นต้องมีเงินโดยเฉพาะสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันไม่เหมือนแต่ก่อนตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเราก็คือ เราอยู่ตามบ้านนอก เราก็จะมีที่มีนา นะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ ทำมาหากินตามท้องไร่ท้องนาเราเนาะครับแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเนาะมันเป็นยุค การทำงานนะครับการทำงาน แล้วแต่ว่าเราจะทำงานในแผนกไหน ทำงานใน สถานะอะไรนะครับผมไม่ว่าจะ เหมือนอนุมน้ำโขงเนี่ยนะครับก็ทำงานรักษาความปลอดภัย นะครับทำงานรักษาความปลอดภัยทุกวันนะครับผมทาง นิคมอุตสาหกรรมภาคตะวันออกครับผมทุกคนทางระยองเนาะอืม ก็อนุนน้ำโขงก็ขอฝากหน่อยครับขอฝากช่องเนาะขอฝากช่อง อานนท์ลุ่มน้ำโขงชาแนลนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่านะครับหกร้อย กว่าเนาะใกล้จะถึงเจ็ดร้อยแล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ฝากหน่อยเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับทางช่อง YouTube อานนท์ลุ่มน้ำโขงนะครับทุกคน คืออานนท์น้ำโขงก็จะพยายามทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆเราได้เห็นความเคลื่อนไหว แทบทุกวันนะครับแทบทุกวันนะครับอานนท์น้ำโขงก็ บางวันก็อาจจะไปถ่ายทะเลเหมือนวันนี้นะครับถ่ายทะเลก่อนที่จะเข้างานนะครับ ส่งให้เพื่อนๆเราได้ดูได้ชมกันทางช่อง YouTube นะครับเนาะ ใกล้แล้วครับทุกคนอนุนโขงก็ใกล้จะได้เป็นยูทูบเบอร์จริงๆแล้วนะครับตอนนี้ก็ ใกล้จะผ่านโปรแล้วเนาะโอเคก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ครับอนุนน้ำโขงคลิปนี้ก็คงฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่นะครับผม ใน คลิปอะไรนั้นเดี๋ยวอนุนน้ำโขงก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆเราได้เห็นเนาะได้เห็นการพูดจาภาษาชาวบ้านการคุยการพูดนะครับเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับผม